คลิปออนไลน์ที่มีการหมิ่นสถาบันนะคะ เจ้าของเครือข่ายบรรพตที่ทำคลิปหมิ่นสถาบันเผยแพร่ในโลกออนไลน์ยอมรับผิด และขอชดใช้กรรมในสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะที่ตำรวจเตือนค่ะว่าผู้ต้องหาเป็นบุคคลอันตราย และหากใครเผยแพร่ข้อความต่อก็จะถูกดำเนินคดีด้วยเช่นกัน นายหัสดินอุไรไพรวัน ผู้บงการในเครือข่ายบรรพตที่ทำคลิปเสียงหมิ่นเบื้องสูงส่งต่อในโลกออนไลน์ยอมรับว่าเป็นผู้ทำคลิปดังกล่าวเพียงคนเดียว และขอยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยก่อนหน้านี้มีแนวร่วมทางการเมืองบางกลุ่ม ติดต่อเข้ามาให้ร่วมเป็นแนวร่วมด้วยจริง แต่ได้ปฏิเสธ ส่วนเงินทุนที่ใช้ทำคลิป โดยอ้างว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการขายหมวกให้กลุ่มที่สนับสนุน
ผมเนี่ยเป็นตัวโจทย์ทั้งหมดและทำให้มีคนเดือดร้อนมากมายมหาศาลก็คือคนที่ถูกจับแล้วครอบครัวเขาผมก็มีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายแล้วก็อยากจะเลิกก็ถึงเวลานี้ก็คิดว่าตัวเองน่าจะหยุด
นำผู้ต้องหา
พลตำรวจโทประวุฒิถาวรสิริ โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อว่าผู้ต้องหาจะทำคลิปเพียงคนเดียว ซึ่งตำรวจจะสืบสวนขยายผลถึงผู้อยู่เบื้องหลังต่อไป พร้อมเตือนว่าผู้ต้องหามิได้เป็นบุคคลที่มีอุดมการณ์หรือเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีเทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด ตรงกันข้ามกับเป็นบุคคลที่มีภัยอันตรายอย่างยิ่งซึ่งหากใครนะคะโพสต์หรือว่าส่งต่อข้อความดังกล่าวก็จะถูกดำเนินคดีในฐานะผู้ร่วมขบวนการด้วยเช่นกัน